ตัวใหญ่ครับปากกาเนาะ เป็นปากกาครับเหมือนคำซีใส่ขนมปังเนาะขนมปังน้องติดแล้วครับ ติดแล้วครับ มาแล้วครับ ใส่ขนมปังครับพี่น้องเนาะ บีบให้เนียนครับบีบให้เนียนเนาะบีบให้เนียนหน่อยนึง ไปอีกรอบนึงครับ ไก่ยังน้อยเท่านี้เนาะ ตอดแล้วครับตอดแล้วครับ แล้วเขาอยากให้ลากครับพี่น้องเนาะอยากให้ลากปอมเขาเนาะ อยากให้ลากปอมเขาจะแน่ใจว่าเพิ่นอมเงี้ยแล้วเนาะ ครับสีสิปล่อยไปเรื่อยๆครับ ปล่อยไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ จมบ่เนาะอ่าฮะยังบ่จมครับพี่น้องเนาะคำสีปล่อยให้ลึกๆหน่อยนะครับ ถ้าเพิ่นลากยาวๆหน่อยครับแน่นอนครับแน่นอน ถ้าจั่งซี้บ่แน่ใจนะ ลางเทื่อก็จมบ่จมถ้าเป็นปลากาก็บ่ค่อยจมนะครับพี่น้อง บ่จมครับ เนาะ แต่ว่าก็ไปเรื่อยๆลากไปเรื่อยๆเนาะ เอาผมจะลองเบิ่งครับอ๋อบ่ได้ครับ เราก็มาเติมยังไงครับพี่น้องเนาะ บีบให้แน่นิดหน่อยครับ รอบนี้ผมเอา ปอมลงลึกๆหน่อยนะครับพี่น้องเนาะ ไปแล้วครับ ลึกๆนิดหน่อยครับ ไปอีกครับรอบนึงนะครับ เขาเพิ่งได้ตัวเดียวนะพี่น้องเนาะ ตัวที่สองยังไม่เห็นครับ เอาลงไปเพิ่งก็เริ่มจอดตอดเลยครับดึงนะดึงจมครับดึงจม คำสีอยากให้ดึงลากไปหน่อยนึงเนาะ จมแล้วจมเจ้าเพิ่นบ่ลากครับพี่น้อง ถ้าเพิ่นลากมันจะแน่ใจว่าเพิ่นอมแล้วเนาะ คำสีปล่อยไปเรื่อยๆครับ ลากแล้วครับลากแล้วลากมาแล้วครับพี่น้องลากมาแล้ว ถ้าจมอีกคำสีดึงเลยนะครับ เอาครับบ่อยู่ครับ ไปมาอีกรอบครับพี่น้อง อึ๊บ ไปไกลๆหน่อยเนาะหานี่เนาะ ตอนนี้น่าจะเป็นปลากาครับพี่น้อง ทุนเขาเริ่มปอมเขาเริ่มตั้งแล้วครับ ตอนนี้ปลาหน่อยครับพี่น้อง ผมอยากให้ลากครับเอาติดแล้วครับพี่น้องติดแล้วครับ ติดแล้วครับ มาแล้วครับ เป็นปลากาพี่น้องปลากานะตัวใหญ่อยู่เนาะ ตัวใหญ่อยู่ครับปลากานะ เป็นปลากาครับเหมือนคำซีใส่ขนมปังเนาะขนมปังตัวนี้ครับพี่น้อง ขนมปังนี่เนาะ ใส่ขนมปังนี่ ใช้ขนมปังตัวนี้ครับพี่น้องเนาะ สิดเบ็ด ได้ไปอีกแต้มที่2ครับ เติมเงียแล้วขนมปังคือเอาครับพี่น้อง ไปมาอีกทีนึงครับพี่น้อง ไปแล้วอ้าวขึ้นตมโยนไก่ ไปไหมอ้าวไป เอาอยู่บาดนี้ปากกาครับปากกา ตัวงามเติบอยู่พี่น้องเนาะพอได้ หมกอยู่ครับ หมกหมอกำลังพอดีเนาะ คือเก่าครับพี่น้องเนาะ เมื่อกี้ก็ร้อนบ่ได้เนาะบ่ติดไปไหมครับ แต้มที่4เราสิเห็นบ่เนาะครับเห็น3แต้ม ไป อ่ะยังไปแล้วครับ เพิ่นกินเป็นเวลาเนาะบางเทื่อก็สิหมดเวลาเพิ่นก็สิบ่กินแล้ว ช่วงนี้เพิ่นกำลังกินอยู่ครับปลาเนาะ กินเป็นเวลาครับ บางมื้อก็มานั่งก็ บ่ตอดเลยเนาะ มื้อนี้ตอดดีครับ อยากให้จมลาก ลากจมลากจมนะพี่น้องมั่นใจ อันนี้ลากบ่จมครับ เราดึงหลายเทื่อแล้วเนาะบ่ค่อยติดเนาะ โอ้ปลาก็ขึ้นดีนะมื้อนี้เนาะ ปลาขึ้นดีดีพี่น้อง มื้อนี้ถามเรามีเวลามานั่งซิกลางเว้นน่าสิกินนะผมว่านะ กินเป็นมื้อครับบางมื้อก็กินดีดีเนาะ แป๊บเดียวได้บางมื้อก็ บ่กินครับ อันนี้ปลาหยังเนาะก็ตอดโดนแท้เนาะ สงสัยปลาตัวน้อยผมว่า บางเทื่อก็ตัวใหญ่ก็กินช้าๆคือกันครับเนาะ รอลุ้นรอลุ้นครับมีปลายี่สกกับปลากาปลากา ปลายี่สกปลากานะครับ ก็จะเป็นปลาหยังเนาะ ไก่คำแล้วพี่น้อง ได้ปลา3ตัวเนาะแรงนี่เนาะตัวที่4ยังไม่เห็นหน้าเลยเนาะ เวลาเราสิดขึ้นมากับส่วนมากมีแต่บ่ติดปากเนาะปากปลาน้อยเนาะ ปากบ่อมเหงื่อ เอาอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ แต้มที่สี่มาครับพี่น้อง ตัวใหญ่พอสมควรอยู่เนาะตัวใหญ่พอสมควร ตัวใหญ่พอสมควรนี่ครับพี่น้อง งามๆเนาะปลากานะครับ ไปอีกรอบนึงครับพี่น้อง ปั๊บนะครับ เบิ่งว่าสิเป็นปลาหยังพี่น้อง เอารุ่นปลาอีสบนะครับปลาอีสบอยู่ครับ ขออีกดอกนึงครับ อยู่ครับอยู่พี่น้องอยู่ ปลาหยังครับเอ้า อ้าวอยู่ปลาข้อ เอาปลาอีจนครับพี่น้องปลาอีจนนะครับปลาอีจน ปลาอีจนกินขนมปังครับพี่น้อง ได้อีกแต้มหนึ่งแล้วครับ แต้มหนึ่งครับแต้มงามๆครับนะ มื้อนี้เราก็ได้ ปลา หาแต้มนะครับ นี่ครับ มื้อนี้เราได้นะ ขนมปัง เหยื่อขนมปังครับเหยื่อขนมปังนะครับตกปลา มื้อนี้หาตัวครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้คำสีก็สิค่ำแล้วเนาะครับค่ำแล้วสิได้กลับบ้านแล้วครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ